อุ๊บอ่ะบีบบีบอย่างเงี้ยบีบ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 โอ้ยอย่างนั้นเจ็บ
สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกผู้ทุกคน สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้จะพามาดูคนเก่งของแม่ต่าย นะจ๊ะ แม่สวยไหม
No.
มีคนเก่ง ภาคภูมิใจมากเลย มีลูกสาวเก่ง ลูกสาวกตัญญูนะคะ พี่น้องสิพามาเมืองว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเด้อจ้ะเด้อ สิพามาเมืองว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังให้แม่เด้อค่ะเด้อนะคะ ก็ภูมิใจมากเลยนะคะ กลับบ้านมาเหนื่อยๆนะ มีเด็กอาสานวดขาให้ บอกว่า แม่หนูนวดขาให้แม่ทำงานมาเหนื่อยๆเดี๋ยวแม่หนูนวดขาให้นะ ปวดตาแสบตา แสบตา เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ขี่กับข้างคอน
แม่เนื้อแข็งก็จะทำอย่างนี้เลย
อู้อู้อู้แล้วตัวเองก็หล่น นี่นะคะ คนเก่งวันนี้ อู้เจ็บกลับบ้านมา บอกว่าแม่แม่เมื่อยแม่จ้าเดี๋ยวหนูนวดให้นี่เอาขานวดขาแม่
เฮ้ยกองมันตามมาเนี่ย
นวดขาให้แม่ก็คนเก่งง่ายยะ กักยักยักกักกักกั
อย่างแรกต้องทาครีมล้างเชื้อโรคก่อน
ก ดูไม่โอ้ไม่ต้องทาครีมหรอกลูก
ล้างเชื้อโรคที่เท้าแม่
หืม ถามคุณอัญญาดาหน่อยค่ะ นวดขาให้แม่เป็นยังไงบ้างคะ
ยังไม่ได้นวด อุ้ย
เอายังไม่ได้เริ่ม ทาครีมไว้ก่อนเฉยๆเหรอเมื่อกี้
อือฮึ
อาค่ะเริ่มได้หรือยังล่ะคะ
เดี๋ยวเช็ดเพื่อน
นี่ขนาดยังไม่ได้เริ่มนะนวดไปเมื่อกี้นะ เห็นนะคะ เป็นคนเก่งมากเลยวันนี้เป็นคนเก่งมากเลย คนเก่งมากเลยนะคะ ไม่ต้องทาก็ได้มั้งลูกครีมอ่ะ
เวลาที่สิ่งสกปรกติดเท้าแม่ มันจะไม่ติดมือ
โอ้แม่ไปล้างเท้ามาแล้วแม่เข้าบ้านปุ๊บแม่ก็จะล้างเท้าทันทีเลย
บุ้ย
จริง
บุ้ย
เอาไม่หนูไม่เคยหนูไม่เคยสังเกตแม่หรอกเข้าบ้านปุ๊บแม่ถอดรองเท้าปั๊บแม่ก็จะล้างเท้าหน้าบ้านแล้วแม่ก็จะเข้ามาเสร็จแล้วแม่ก็จะเข้าห้องน้ำ
บุ้ย ไม่เพราะบางวัน บางวันไม่สนใจแม่
เหรอ
และคลิปนี้จะเริ่มนวดได้ยัง
เอาได้แล้ว
ถามกันเถอะ
ได้แล้วค่ะ
อ่ะนั่งไปอีกสิบชั่วโมงบ้า
นะคะ โอ้โหไม่นั่งด้วยนะสิบชั่วโมงอ่ะ
เพราะตัวช่วย
ก็ตัวช่วยอะไรอย่าเอามาฟาดแม่นะมันเจ็บ มันเจ็บนะคะ นวด โตขึ้นน้องอันอยากจะเป็นอะไรเนี่ยเป็นคุณหมอนวดเหรอ คุณหมอกายภาพหรือเป็นอะไรคะ
โอ้ยยังไม่ได้พูดเลย
โตขึ้นอยากเป็นอะไรเป็น teacher อยากเป็นอะไร
ยังไม่ได้บอก เอาเรื่องที่แม่อยากให้หนูเป็นมาพูดเนี่ยไว้
อ่ะแล้วหนูอยากเป็นอะไรถามใจตัวเองหรือยัง อยากเป็นอะไร
อยากเป็นซุปเปอร์สตาร์ว้า
โอ้ ซูเปอร์สตาร์
ว้า ยกล้าพูดไปได้เนาะ
ซูเปอร์สตาร์อัญญาดาล่ะคะ
โตขึ้นหนูเปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนเป็นอะไร
เริ่มนวดกันเลยดีกว่าเนาะ
จ้ะ
จะได้ไม่เสียเวลา
เสียเวลานานแล้วจ้ะ
แต่เท้าแม่แข็งมาก
เอาเหรอน่องแข็งเหรอ อุ๊บอ่ะบีบบีบอย่างเงี้ยบีบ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  โอ้ยอย่างนั้นเจ็บ
เจ็บเหรอ
เจ็บสิคะ
เนื้อแม่แข็ง
อ่าแม่เป็น แก่แล้ว
ฮะเป็นบุ๊กแก่คืออะไร
แม่จะบอกว่าแม่เป็น เออช่างเถอะ ไม่พูดแล้ว
เพื่อนไม่เป็น ไม่เป็น
เอาแล้วแก่แล้ว
ขอถามหน่อยนะคะทุกคนที่ดูคลิปที่น้องอันใส่เสียงไปเสียงน้องอันดังมากไหมคะขอถามจริงๆขนาดน้องอันน้องแบะแบะน้องอันอยู่ในห้องน้องอันยังแสบหู
ก็ได้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
หน้าตาก็น่ารักดูทำหน้า ทำหน้าเหมือนอะไรก็ไม่รู้
เหมือนเหมือนขี้ <laughs> นวดเลยดีกว่าค่ะมันเสียเวลาไปห้าชั่วโมงแล้วค่ะตอนนี้
ก็หนูขี้โม้นวดนิดนึงแล้วก็โม้ไปอีกยาวแล้วก็ค่อยกลับมานวด อย่าตีหน้าตัวเองสิคะ
ตาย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 
ใครตาย
ฮะ
ขี้โม ขี้โมโดโตขี้โมขี้โมฮะ
บ้านนี้มีคนตายด้วยเหรอ บ้านนี้มีคนตายด้วยเหรอ
ไม่มีพูดไปเรื่อยแล้ว
แม่ก็บอกใครตาย
แม่ก็พูดเป็นคำไอ้นี่ไปอย่างนั้นแหละ
ตกใจเสียงคนเดิน
แข็งไหมแข็งไหม
เนื้อแข็ง
ไม่แข็ง
แม่ไม่อยากเป็นคนตายเลยเนื้อแม่แข็งมากเออเท้าแข็งไปแล้วเดี๋ยว หนูมีปัญ
นั่งสบายไหมน่ะ
หนูไป
จะตกเก้าอี้ไหมน่ะ
รอแป๊บนึงนะคะหนูมีปัญหากับเก้าอี้
เออมีปัญหากับเก้าอี้แล้วเอา
เหม็นเท้า
เหม็นอะไรเขาล้างมาแล้ว
แบะ
ไม่ใช่จะเอาครีมมันละเลงอีกนะไม่เอาแล้วเปลืองครีม
รู้ได้ไง
ไม่เอาแล้ว
เอา
แม่ล้างเท้าสบู่มาแล้วค่ะ
จริง
ติ้ง เออ
ล้างเล็บด้วยไหม เล็บเริ่มเน่าแล้ว
ล้าง ต้องทาใหม่แล้วเนาะ
อือฮึ
ต้องให้ช่างช่วยทาให้แล้วเนี่ย
อย่าหนูไม่มีวันท้ายแล้วชะปีนี้
ทำไมอ่ะ
พอหนูทาไปรอบที่แล้วก็บ่นหนู
ก็หนูทาไม่ไม่ไม่สวย
แม่คิดว่าทุกคน มันจะทาสวยสวยได้ง่ายเหรอ
อ๋อค่ะขอโทษค่ะคิดผิด โอ้สบายจังเลยอ่ะ
คิดก่อนพูดนะ
มีลูกสาวดีก็เป็นอย่างนี้แล้วนะเป็นให้ได้ทุกอย่างจริงๆเลยเป็นทั้งช่างทาเล็บเป็นทั้งหมอนวด
อย่าเรียกหนูว่าช่างทาเล็บหนูไม่ชอบ
อ่ะเป็นอะไรเงี้ยนะเป็นทั้งเป็นทั้งเพื่อนคุยเป็นทั้งคนขี้บ่นให้
จบเข้าไปนอนเล่นในห้องแล้ว
<laughs>
ไม่สนใจแล้วจะเข้าไปนอนเล่นในห้องแล้ว มันนวดไม่ได้เนื้อแม่แข็ง รองเท้านี่ก็แข็ง
เอา
จริง
จริงเหรอป่าน้ำบอกจะนวดให้แม่
ฮะ
ฮะแหม อ้อนอย่างเดียวนี่นาไม่ได้ตั้งใจอยากจะนวดให้จริงๆนี่นา
ตอนไหน กี่เดือนแล้ว
เอ้ยก็เข้าบ้านมาปุ๊บก็บอกว่าแม่จะหนูนวดให้นะจ๊ะเหนื่อยไหมจ๊ะ โอ้โหน่ารักมากเลยนี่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 คนเก่งของใครวะ คนเก่งเก่งเก่งโอ้โหเก่งนั่นน่ะเป็นให้ได้ทุกอย่างเออดีจังเลยสบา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 ย
เจ็บไหมถามจริง
ไม่เจ็บ
ออกแรงไปซะเยอะเชียว
ไม่เจ็บค่ะ กำลังสบายเลยหนูว่าเจ็บไหมล่ะ
ไม่เจ็บ
ก็ลื่นไงเพราะว่าหนูทาครีมไปก่อนนะใครเขาทาครีมกันเล่า
วิธีหนูจะเรื่องของหนูเพราะว่าหนูจะทำอะไรก็เรื่องของหนู
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
อย่าเอาเพื่อนเข้ามาแล้วจะนวดยังไง
อ่ะ
คลิปนี้ร้อนมาก
คลิปนี้เอออากาศร้อนเนาะวันนี้อากาศร้อน
เข้าไปทำในห้องแอร์สบายสบายเลยไหมเนี่ย
น่าฝนเห็นไหมลื่น ก็อยู่แต่ในห้องแอร์ไม่ไปโดนแดดโดนฝน
เอียง
ก็อยู่แต่ในห้องแอร์
เราไปทางข้างนี้เนี่ย
อ้าว
ถึงคิวต่อไป
ถึงคิวข้างนี้แล้วเหรอคะ เอาขึ้นมาอู้สบายจังเลยค่ะ อู้เส้นแม่ตึง
เจ็บไหม
ตึง โอ้ย ดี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 
คลิปคลิปช่วยให้หรือคลิปทรมานนะคะ
คิมนวดให้ เป็นให้ได้ทุกอย่าง
นะ เอาไมค์ไปพูด
โอ้ไมโครโฟนเหรอคะเนี่ย
เอาไมค์ไปพูด
ฮัลโหลฮัลโหล
ยังมายังไม่ถึงตา
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้มีความภาคภูมิใจในลูกสาวมากเลยนะคะ
ไม่ทำอะไรเป็นการ์ตูนดีกว่า
ลูกสาวเป็นเด็กดีมากเลยนะคะ
ไม่ทำให้เป็นการ์ตูนดีกว่า
อ้าว
อุ้ย
เห็นแม่กลับมาจากทำงานเหนื่อยๆบอกว่าแม่เหนื่อยไหมคะเดี๋ยวหนูนวดให้นะคะโอ้ยเจ็บไหมล่ะน่ะ
โอ๊ย ลงแรงไปหน่อย
เออ โอ้ยสบายสบาย เนี่ยขาแม่เริ่มนิชานะจริงๆอ่ะ อุ้ยเจ็บนะอย่างนั้นอ่ะ ถ้าจะเอาครีมมาฟาดอ่ะ
อืมไม่ใช่จะทาครีม
นึกว่าจะเอาขวดครีมมาฟาดแม่ เจ็บพอแล้วไม่ต้องทาแล้วลูกครีม ครีมไม่ต้องทาแล้วค่ะ
ทาที่นิ้วเท้า
ไปทาทำไมนิ้วเท้า
เอาเท้าลงมา
จริงๆเขาต้องใช้น้ำมันนวดนะลูก ใช้น้ำมันนวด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 ครึ่ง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 
เดี๋ยว
คุณหมอนวดคะคุณหมอนวดคิดชั่วโมงละเท่าไหร่คะคุณหมอนวดแผนโบราณ
ชั่วโมงละล้าน
โอ้โห ทำไมร้านนี้แพงจังเลยชั่วโมงละล้าน ฮะ ทำไมแพงจังเลยคุณหมอนวดพูดหน่อยชั่วโมงเท่าไหร่นะคะ
ก็นี่ ก้อนนี้มันเก็บแทบจะเป็นบ้านหนูอยู่แล้วเนี่ย
ถ้าจะเป็นบ้านหนูอยู่แล้วเหรอคะ
เออไง
ก็บ้านหนูไม่ใช่เหรอคะ
ใช่โทษหนูไม่ห้องหนูแหละนอนหนูห้องหนู
อืม
ไม่รู้ตอนนี้ห้องหนูน่าจะล้างแล้วแหละเพราะว่าอาชาต่อถึงก็จะ
หนูไม่ค่อยได้นอนแม่นอนคนเดียว
วันนี้ก็เป็นคนสวยนะคะว้าย
พามาดูคนเก่งนะคะนวดขาให้แม่วันนี้เห็นแม่กลับไปทำงานกลับมาเหนื่อยๆบอกแม่คะแม่หนูนวดขาให้เอาไหมคะมีอ้อนนะแต่ไม่
หนูพูดตอนไหน
แต่แต่ไม่รู้ว่าอยากจะได้อะไรนะเนี่ย
หนูพูดตอนไหน
แต่ไม่รู้ว่าอยากจะได้โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้เนาะ
สำหรับคลิปนี้มีประมาณสองใบนะคะไม่ใช่
พามาดูคนเก่ง
มีไข่ ไม่ใช่มีไข่หนึ่งแผงนะคะราคายี่สิบบาทไม่ใช่ อะไรเนี่ยจะจบคลิปได้ยัง
โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ค่ะ
แม่แม่ขอถามหน่อย หนูแปลกๆไหมหนูพูดนะ
เออแปลกมากเลยสำหรับคลิปนี้ก็
สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
subscribe น้องอันนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าอะอะไรนะ
ค่ะที่ช่อง กดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ช่อง
TAT Family Channel ตอนนี้ผู้ติดตามก็คือ หนึ่งพัน
โอ้ยมีความภูมิใจพูดจังเลยเรื่องผู้ติดตามเนี่ย
สาม คลิปที่แล้วก็พูด
ดีใจ
คลิปเมื่อปีที่แล้วก็พูด
อ๋อโอเคค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบา
สวัสดีค่ะบ๊ายบายแล้วเรามาติดต่อเอ้ยติดตามชมคลิปต่อไปกันที่ช่อง
ย
TAT Family นะคะเดี๋ยวยังไม่ได้คิดเลยว่าคลิปอะไร
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ